อัปเดตเรื่องของโครงการเงินหมื่นฟื้นเศรษฐกิจกันหน่อยค่ะ ปัจจุบันนี้ตอนนี้หลังจากที่ได้มีการออกมาทั้งเรื่องของการโอนเงินในช่วงรอบแรกรอบสองแล้วตอนนี้ก็มีการโอนเงินให้กับพี่น้องประชาชนกว่า สิบสี่จุดสี่ ล้านคนแล้ว แต่ก็ยังมีค่ะสำหรับผู้ที่ตกหล่นอีก หกหมื่น กว่าคน จึงอยากให้กับ มีการเร่งนะบอกให้กับผู้ที่ตอนนี้ยังเป็นผู้ตกหล่นอยู่ไม่ว่าจะยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนรวมถึงบัตรต่างๆที่มีการหมดอายุให้รีบเร่งไปดำเนินการเพื่อที่จะได้รับเงินส่วนนี้ในรอบเก็บตกนั่นเองค่ะโดยทางด้านคุณแพทองธารชินวัตรค่ะท่านนายกรัฐมนตรีของเราก็ได้มีการพูดถึงความคืบหน้าในเรื่องของการโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยค่ะฟื้นเศรษฐกิจตามโครงการการกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งหมื่น บาทโดยรอบนะคะที่ผ่านมาได้มีการดำเนินการโอนเงินไปแล้วให้กับทั้งกลุ่มเปราะบางรวมถึงผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะไปจำนวนสองรอบแล้วด้วยกันนะคะโดยตอนนี้เขาก็ยังมีการนะคะมีการเก็บตกโดยให้ผู้ที่ยังได้ไม่ได้รับเงินนะคะได้มีการรับเงินเพิ่มมีการโอนเพิ่มให้อีกสองรอบนั่นก็คือจะเป็นช่วงของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนแล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่จะถึงนี้ โดยในช่วงของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะอย่างที่ได้ทราบกันดีเนาะเรื่องของการโอนเงินผ่านพร้อมเพย์เนี่ยสำเร็จไปแล้วนะคะกว่าจำนวน ห้าร้อยหกสิบเก้าล้านสี่แสนสองหมื่น บาทด้วยกัน ตอนนี้ก็คือยังมี รอบของกลุ่มเก็บตกที่ยังมีการตกค้างอยู่ในรอบนี้เขาก็เลยจะมีการโอนเพิ่มจ่ายให้อีกจำนวน หกหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบสอง คน ซึ่งสาเหตุมันก็มีหลายปัจจัยนะคะโดยที่โอนไม่สำเร็จเนี่ยเขาคิดเป็นร้อยละก็คืออยู่ที่ร้อยละเก้าสิบพบว่ามีเรื่องของปัญหาในการผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนจึงอยากให้พี่น้องประชาชนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะคะเขาจะมีการโอนเก็บตกให้ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนและธันวาคมในช่วงของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยสองรอบด้วยกันให้รีบไปดำเนินการนะคะในการผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนให้เรียบร้อยแล้วก็ให้ไปตรวจเช็คบัตรต่างๆของตัวเองถ้าเกิดอยู่ในกลุ่มผู้พิการหรือว่ากลุ่มเปราะบางตอนนี้คือไปเช็คว่าบัตรของเราหมดอายุหรือไม่ข้อมูลตรงหรือเปล่าตรงนี้เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ทำให้แล้วเสร็จนะคะและไม่ได้รับเงินในช่วงของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนแล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมเนี่ยตรงนี้เขาจะถือว่าเป็นการสละสิทธิ์เสียสิทธิ์ในส่วนนี้ไปนั่นเองค่ะ
ค่ะส่วนการดำเนินการที่ผ่านมานะคะทั้งรอบแรกแล้วก็รอบเก็บตกนะคะก็จะอยู่ที่ สิบสี่จุดห้าห้า ล้านคนนั่นเองก็สำเร็จไปแล้วร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดห้า ก็ถือเป็นตัวเลขที่น่าพึงพอใจหรือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กับกลุ่มเปราะบางถึงมือครบถ้วนแล้วนั่นเองนะคะเพราะว่าเราก็จะเห็นบรรยากาศนะคะผู้ที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางผู้ที่อยู่ในเงื่อนไขที่จะได้ก่อนเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นบรรยากาศของแต่ละจังหวัดนะคะไปรับเงินกันแบบมีความสุขกันเลยทีเดียวบางคนก็ถือว่าเป็นเงินตั้งต้นในการที่จะเอาไปใช้ชีวิตด้วยเลยก็มีนะคะส่วนการดำเนินการที่ผ่านมาทั้งรอบแรกแล้วก็รอบเก็บตกก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะคะแล้วก็ฝากด้วยเรื่องของช่องทางการติดต่อสื่อสาร
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
สำหรับผู้ที่อยากจะทราบข้อมูล แล้วก็สอบถามรายละเอียดต่างๆนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง ตรวจสอบสิทธิ์แล้วก็ผลการโอนเงินผ่านเว็บไซต์ go welfare นะคะ ซี จี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยการเช็คการโอนเงินการตรวจสอบได้ในวันถัดไป หลังจากวันที่จ่ายเงินเข้าบัญชีแล้วนั่นเองนะคะ
อืม
สอง ก็คือสอบถามข้อมูลผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่านระบบตอบรับแบบอัตโนมัติ โทรศัพท์หมายเลขก็ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า กด หนึ่ง แล้วก็กด ห้า นะคะ ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่าจะสอบถามข้อมูลคนพิการ ศูนย์ช่วยเหลือสังคม สายด่วนก็ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ กระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์นั่นเองนะคะ ก็บางทีคนที่อยู่ในเงื่อนไขอยู่ในกลุ่มเปราะบางเนี่ย แต่ว่ายังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์
ค่ะ
ก็ให้ไปติดต่อกับทางธนาคารนะคะการผูกพร้อมเพย์เนี่ยผูกเองไม่ได้นะ
อืม
ต้องไปที่ธนาคารนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นระบบที่มันเป็นความปลอดภัยเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลกันด้วย
อืม
บางทีถ้าเราจะ